กลางดึกในศาลาปลีกวิเวกดันได้ยินเสียงก้าวเท้าอยู่เหนือหัวครับ แต่หลังคา ไม่มีทางเดิน ไม่มีช่องที่สามารถเดินขึ้นไปได้แล้วรอยเท้าที่ดินแดง ที่เขาเห็นเมื่อตอนเช้ามันมาจากไหนกันแน่ครับ ที่วัดเล็กๆแห่งหนึ่งในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีมีศาลาหลังหนึ่งที่พระส่วนใหญ่ไม่กล้าจะไปใช้งานกันครับแม้ว่าศาลาจะอยู่ในตำแหน่งที่สงบ ลมพัดเย็นเสียงจิ้งหรีดร้องตลอดคืนแต่เพราะทุกคนรู้ว่า ตอนดึกมักมีเสียงเดินอยู่ที่บนหลังคาครับหลวงตาบุญฤทธิ์เล่าว่าเสียงนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นเสียงของใครที่ลากเท้าแบบช้าๆไปเรื่อยๆครับ บางคืนมีเสียง เหมือนกับว่ากระพือผ้าซิ่น และทุกครั้งที่ได้ยินพระที่อยู่ในศาลาจะต้องหลับตานิ่งๆห้ามมองขึ้นไปด้านบนโดยเด็ดขาดนะครับ เรื่องจริงที่ลูกศิษย์ลูกหาได้เจอลูกศิษย์วัดคนหนึ่งชื่อว่าเด่นเล่าว่าเขาเคยแอบขึ้นไปนอนบนศาลาด้วยครับช่วงเข้าพรรษาเพราะศาลาอื่นมันเต็มไปหมดแล้วครับกลางดึก เขาได้ยินเสียงจัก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 ประมาณนี้ครับมันเหมือนกับว่าเสียงไม้ที่บนหลังคาเนี่ยมันโดนเหยียบครับเพราะว่าศาลามันทำมาด้วยไม้เสียงมันเลยเป็นแบบนั้นครับเขาคิดว่าแมวแหละแมวขึ้นไปด้านบนครับแต่น้ำหนักของเสียงมันหนัก ซึ่งมันไม่เหมือนกับแมวครับมันเหมือนกับคน และจังหวะมันเหมือนมีเจตนาด้วยซ้ำครับพระเด่นเขาเก็บผ้าเช็ดตัวมาคลุมหัวครับหลับตาแล้วสวดมนต์ชินบัญชร แต่วินาทีนั้นเอง พระเด่นได้ยินเสียงคนพึมพำข้างหูว่า คืนนี้ อย่าลืมเช็ดเลือดที่พื้นให้ด้วยนะลูกรุ่งเช้าพระเด่นรีบวิ่งไปหาหลวงพ่อเลยครับ ร้องไห้พร้อมบอกว่าเขาไม่ได้นอนทั้งคืนเลยหลวงพ่อพาพระเด่นกลับไปที่ศาลาครับแล้วชี้ให้ดูที่หลังคาที่นั่นมันมีรอยเปื้อนดินแดงอยู่ด้วยครับ ยาวไปตามแผ่นกระเบื้อง เหมือนมีใครเดินวนอยู่ที่หลังคาทั้งคืน แต่ไม่มีทางขึ้นนะครับไม่มีบันไดด้วยและพื้นกระเบื้องบางแผ่น มีรอยแหว่งเหมือนถูกเล็บขูดขีดเอาไว้ด้วยครับ หลวงพ่อพูดว่า ศาลาหลังนี้เคยมีโยมคนหนึ่งผูกคอตายใต้เพดานศพอยู่ข้ามคืนโดยที่ไม่มีใครรู้เลยหลังจากนั้นจะได้ยินเสียงเดินในทุกคืนที่เป็นวันพระหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับไม่มีใครกล้านอนที่ศาลานั้นอีกเลยครับ แม้แต่พระที่จำพรรษาก็จะใช้เพียงแค่เป็นที่สวดมนต์ตอนกลางวันเท่านั้น รอยเท้าถูกล้างออกหลายครั้งครับ แต่ว่ามันมักกลับมาทุกเดือนโดยเสมอ เหมือนเธอยังเดินหาใครบางคน ที่ยังไม่มาไหว้ เรื่องนี้สอนให้คนในวัดระลึกถึงทุกสิ่งที่ถูกทิ้งเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นร่างหรือความเสียใจ หากยังไม่ได้รับการส่งไป มันก็จะเวียนวนอยู่แบบนั้นครับ หากคุณชอบฟังคลิปแนวนี้ อย่าฟังก่อนนอน